ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับ LANBEER อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนให้กับช่อง LANBEER นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง LANBEER ด้วยนะครับ วันนี้เบียร์จะมาทำอะไรก็ตามหน้าปกคลิปเลย เบียร์ก็อยากจะมาลองเป็น บิวตี้บล็อกเกอร์ สักหนึ่งวันนะครับ เบียร์เคยดูคลิป บิวตี้บล็อกเกอร์ พอดีเราเป็นคนที่ชอบอะไรสวยๆงามๆหมายถึงภาพที่สวยๆอย่างที่บอกใน อี พี แรก เบียร์ทำงานทางด้านถ่ายวิดีโอตัดต่อ เบียร์ก็เลยเป็นคนที่ชอบภาพสวยๆจริงๆไม่ได้โกหกเลย เพราะแบบเป็นแค่องค์ประกอบอย่างหนึ่งของภาพและวิดีโอที่ทำให้น่ามองยิ่งขึ้น สุดท้ายนะ เราก็ต้องดูภาพรวมอยู่ดีจริงๆนะ เชื่อเบียร์สิ เบียร์ก็อยากลองสักครั้งหนึ่งที่ทำตัวเป็น บิวตี้บล็อกเกอร์ แล้วจะถ่ายและตัดต่อมาเป็นแบบไหนฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยนะครับ และนี่สกินแคร์ที่เบียร์ใช้ทุกวันทั้งเช้าและเย็น แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าผิวหน้าเบียร์เนี่ยผิวหน้าที่แห้ง แห้งมากๆเลย เราก็เลยต้องใช้สกินแคร์ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ขนาดผิวอ่ะยังต้องการสกินแคร์ ส่วนเบียร์ก็ต้องการคน take care นะครับ ตัวแรกนี่เลย Artistry Skin Nutrition Hydrating Smoothing Toner เบียร์จะเรียกสั้นๆว่าโทนเนอร์ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเรา และตัวนี้ Artistry Skin Nutrition Hydrating Gel Cream ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย เป็นเจลครีมเนื้อบางเบาเป็นมอยเจอไรเซอร์ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว และตัวถัดไปตัวนี้เลย นี่ครับ Artistry Signature Select Personal Serum เป็นเซรั่มที่ออกแบบเฉพาะบุคคล เนี่ยจัดการปัญหาที่ตรงจุด หนึ่ง ขวดเนี่ยสามารถใส่ได้ถึง สาม ชนิดจาก ห้า ชนิดนะครับ ตัวแรก Artistry Signature Select Hydration Amplifier ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอิ่มน้ำ ชนิดที่ สอง Artistry Signature Select Brightening Amplifier ช่วยจัดการปัญหาผิวหมองคล้ำ ชนิดที่ สาม Artistry Signature Select Anti Wrinkle Amplifier ช่วยจัดการปัญหาริ้วรอย ชนิดที่ สี่ Artistry Signature Select Firming ช่วยยกกระชับผิวหย่อนคล้อย ชนิดที่ ห้า Artistry Signature Select Anti Spot Amplifier ช่วยจัดการปัญหาจุดด่างดำและสีผิวไม่สม่ำเสมอ และเบียร์ก็เลือกเป็น สาม ตัวนี้เลย เรียกสั้นๆว่า Hydration Brightening Anti Spot ผสมในเบสเซรั่มขวดนี้เลย แล้วก็ตัวนี้เลยน้องสาวแนะนำมาว่าเหมาะกับพี่เบียร์มากๆ พี่เบียร์ทำงานตัดต่อ เพราะว่าช่วงเวลาตัดต่อที่ดีที่สุดของเบียร์ก็คือช่วงกลางคืน และสโลแกนของเบียร์ก็คือ ยิ่งดึกยิ่งคึก ตัวนี้ใช้สำหรับก่อนนอนอย่างเดียวนะครับ ชื่อว่า Artistry Intensive Skincare Blooming Sleeping Mask เป็นตัวบำรุงเข้มข้นชนิดไม่ต้องล้างออก ช่วย boost ผิวในข้ามคืน ในขณะที่เรานอนหลับ ถึงแม้เราจะนอนน้อยแต่ผิวเราต้องนอนเต็มอิ่มนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปบำรุงผิวกันเลย และก็ล้างหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ เราพร้อมจะบำรุงผิวหน้ากันแล้ว เริ่มต้นที่ตัวแรกเลย โทนเนอร์ นี่ อ่า เราก็จะเป็นผู้ชายแมนๆพอ สำลีไม่ต้อง เสร็จแล้วหลังจากโทนเนอร์ก็ตัวนี้ที่ตัวที่สอง base เซรั่มที่มี Amplifier ถึง สาม ชนิดในขวดนี้ โอเค ตัวนี้จบแล้ว ก็ต่อไปเจลครีมเลยตัวนี้ เขาบอกว่าเนื้อบางเบา และตัวต่อไปก็นี่ Sleeping Mask อ่า ตัวที่น้องสาวแนะนำเลยตัวนี้ว่าเหมาะกับพี่เบียร์ อ่า แล้วเขาก็ให้หัวพายมาด้วยเป็นรูปตัวที เป็นไง เห็นไหม สวยงาม อ่า เราจะเริ่มกันเลยนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการบำรุงผิวหน้าของLANBEERพร้อมนอน สุดท้ายนี้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องLANBEERด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเจอกันวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มตรง บ๊ายบาย เย้